ใคร บอกก่อน
เอามาจากคนนี้พี่
เอามาจากคนทำไมผมกินอ่ะผมกินผมไม่จ่ายนะ
ไม่ใช่อันนะ
ยังไม่ได้
<laughs> จับ
ผมจ่าย
ยังไม่
จ่ายคุณจ่ายเท่าไหร่ผมยังไม่เลี้ยง
ไม่
คุณยังไม่เลี้ยงผมเลย
ไม่
คุณจ่ายได้ไง
ไม่
ไม่ต้องมากอดผม
ยังไม่ได้
ไม่ต้อง
ใส่นะผมใส่คุณนะ
ก็ใส่ได้พี่
ไอ้สัตว์
ไม่
ไอ้เหี้ยมาเที่ยวไม่ต้องหรอ
ได้เจนออกมาเจน ไม่ทำไปทำห้าม อย่า เมื่อไปห้ามไป
กูมึงเป็นอะไรอ่ะ ไอ้ข้างเรามึงอ่ะ ไอ้สัตว์ กูรู้ว่าเป็นนั่นน่ะมึงเป็นนักต่อขนาดนั้นเหรอ
ครับใจเย็น
ไม่เดี๋ยวกูไป
น้องใจเย็นน้องใจเย็น
เจนพอ
ตั้งคนอื่นมาแล้วพวกมึงไม่ไป
น้องครับใจเย็น
เดี๋ยวกันก่อนเราพี่น้องกันอ่ะ
น้องครับ
กูบอกตังกูบอกมึงไม่ให้กูละ
ครับใจเย็น
ไอ้สัตว์
พี่เขาเอาตังค์เขาไป
เออ
น้องครับ
กูอดทนมากแล้วนะมึงบอกว่าอะไร
มานี่ก่อน
เมื่อกี้มันเป็นนักร้องมึงอะไร
ไม่
น้องครับ
ไม่พอ
พี่อ่ะเป็นพี่ชายน้อง
อะไรวะ
เป็นพี่ชายน้อง
ใจเย็น
กูไม่เกี่ยวมาดิ
พอ
ใจเย็น
เอาตังกูไปแล้วก็บอกคุณเนี่ย
ครับใจเย็นครับ
เอาตังค์ที่ไหนวะ เอาตังค์ที่ไหนวะ
ไม่พี่หันเรื่องเอาเงินเขากว่า 5,000 ไปไง
เอาตังค์ที่ไหนวะ
พี่หันเรื่องเขาเอาตอนนี้ตั้งอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ใช่
พี่หันเรื่องเอาเงินกว่า 5,000 ไป
ผมไม่ได้เอาตังค์คุณผมไม่ได้เอาตังค์คุณ
มีกล้องหมดละ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เป็นนักร้องมันเท่านี้เหรอ
เราเป็นเพื่อนกันมา
จริงเอาตังค์มาเหมือนกันแต่นะพันเออ
อ๋อมันเอาตั้ง 5,000 ไปแล้วเอามาแค่ห้ามาแล้วมันหุกมันสิกเป็นหมดแล้วเงินพันอ่ะเราอยู่ในกระเป๋าแม่น
จริงๆได้สอนเป็นพยานเลยนะ
แม่นเป็นพยานอะไร
เอามาหมดลูก
เอามาหมดอ่ะ พี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมา
ไอ้เพื่อนมึงมาเพื่อนมึงเงียบก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหเราอะ
บอกก่อนว่า
เราเป็น
ไม่เขาตังเขามา 5,000 กว่าบาท ใช่แต่เขาไม่ยอมให้คืนไง ตังอยู่ที่เขา
ไม่ต้องกอดไม่ต้องกอดคอพี่
เขาตังมา 5,000 กว่าตังเขา ใช่พี่เอาให้ตังเขาคืน
ไม่
ไม่ใช่ไม่อยู่ในกระเป๋าได้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
ไม่เมาไม่เกี่ยวเพียงพันสิบด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหมน่ะนี่แม่ของท่านน่ะ
ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว เยอะนะพี่นะ
เยอะเขากลับมาเยอะเลยเมื่อกี้ ไปดูกล้องเลย
โอเค
ไม่ต้องโอเคอะไรอ่ะก็คือใครมีปัญหา
เนี่ยขาดอันนี้นะขาดอยู่นี่ใบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้
4,000 กว่าไม่ปัญหา
เนี่ยประมาณนั่นแหละประมาณ
เสียพันนะแม่
ประมาณ 4,000 กว่าถึง 5,000 ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อ๋อ เนี่ย ทั้งนี่แหละ นี่แหละ ว่าเขากำมาเยอะมากเลยเนี่ย
เงินใคร
เงินไอ้น้องเนี่ย ไอ้น้องนั่นน่ะ เอาไปให้คืนเลย